แบบฝึกหัด สองจุดเจ็ด หน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อหนึ่งค่ะ แม่มีน้ำปลาหนึ่งขวด วันแรกใช้ไปเศษหนึ่งส่วนหกขวด วันที่สองใช้ไปเศษหนึ่งส่วนห้าขวด แม่เหลือน้ำปลาเท่าใด จากโจทย์นะคะ โจทย์ถามว่า แม่เหลือน้ำปลาเท่าใด โดยโจทย์บอกว่า วันแรกใช้ไปเศษหนึ่งส่วนหกขวด วันที่สองใช้ไปเศษหนึ่งส่วนห้าขวด และบอกว่าแม่มีน้ำปลาหนึ่งขวด วิธีคิดนะคะ ถ้าเราวาดรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แทนด้วยน้ำปลาหนึ่งขวด วันแรกใช้ไปเศษหนึ่งส่วนหกขวด วันที่สองใช้ไปอีกเศษหนึ่งส่วนห้าขวด ส่วนนี้คือส่วนน้ำปลาที่เหลือนะคะ ถ้าเราอยากรู้ปริมาณของน้ำปลาที่เหลือนะคะ เราก็จะนำปริมาณของน้ำปลาที่ใช้ไปวันแรก รวมกับปริมาณของน้ำปลาที่ใช้ในวันที่สอง แล้วนำหนึ่งขวดมาลบออกนะคะ มาดูวิธีทำค่ะแม่มีน้ำปลาหนึ่งขวด วันแรกใช้ไปเศษหนึ่งส่วนหกขวด วันที่สองใช้ไปเศษหนึ่งส่วนห้าขวด รวมสองวันแม่ใช้น้ำปลาไป นำเศษหนึ่งส่วนหกบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนห้านะคะ จะเห็นว่าตัวส่วนเป็นหกและห้า ดังนั้นเราจะหาคอรนอก่อนนะคะ คอรนอของหกและห้าเท่ากับสามสิบ หกคูณห้าได้สามสิบ นำห้ามาคูณกับเศษหนึ่งส่วนหกนะคะ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ต่อไปค่ะ ห้าคูณหกได้สามสิบ นำหกมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน หนึ่งคูณหกได้หกสิบ เราก็จะได้เป็นเศษห้าส่วนสามสิบ บวกเศษหกส่วนสามสิบ ได้เท่ากับสิบเอ็ดส่วนสามสิบนะคะ ซึ่ง สิบเอ็ด ส่วน สามสิบ คือน้ำปลาสองวันที่แม่ใช้ไปนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะหาว่าแม่เหลือน้ำปลาเท่าใด โดยนำหนึ่งขวดลบด้วย สิบเอ็ด ส่วน สามสิบ นะคะ ดังนั้น แม่เหลือน้ำปลา หนึ่งลบ สิบเอ็ด ส่วน สามสิบ เปลี่ยนหนึ่งนะคะ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็น สามสิบ ก็จะได้เท่ากับ สามสิบ ส่วน สามสิบ สามสิบ ส่วน สามสิบ ลบ สิบเอ็ด ส่วน สามสิบ ได้เท่ากับ สิบเก้า ส่วน สามสิบ ดังนั้นคำตอบก็คือ สิบเก้า ส่วน สามสิบ ขวด ต่อไปข้อสองนะคะ สนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง เก้า เศษสามส่วนห้า เมตร ยาว สิบเอ็ด เศษหนึ่งส่วนสี่ เมตร ทวีต้องการปูหญ้าให้เต็มสนาม ถ้าผู้รับเหมาคิดค่าหญ้าและค่าปูหญ้า ตารางเมตรละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ทวีต้องจ่ายเงินให้ผู้รับเหมาเท่าใด สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือ ทวีต้องจ่ายเงินให้ผู้รับเหมาเท่าใด โดยโจทย์บอกความกว้างของสนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก และความยาวมาให้นะคะ ขั้นแรกค่ะ เราจะต้องหาพื้นที่ของสนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เมื่อได้พื้นที่แล้วนะคะ นำพื้นที่มาคูณด้วยค่าหญ้าและค่าปูหญ้า ตารางเมตรละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เราก็จะได้คำตอบนะคะ วิธีคิดนะคะ ขั้นแรก หาพื้นที่ของสนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ขั้นที่สองนะคะ นำพื้นที่ของสนาม คูณกับ ค่าจ้าง ที่ผู้รับเหมาคิด หนึ่งตารางเมตร มาดูวิธีทำค่ะ สนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง เก้าเศษสามส่วนห้าเมตร ยาว สิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสี่เมตร มีพื้นที่ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็จะหาจากกว้างคูณยาว ความกว้างนะคะก็คือ เก้า เศษสามส่วนห้าเมตร คูณด้วยความยาว สิบเอ็ด เศษหนึ่งส่วนสี่เมตร เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะ เก้า เศษสามส่วนห้านะคะ ก็คือเศษสี่สิบแปดส่วนห้า คูณด้วย สิบเอ็ด เศษหนึ่งส่วนสี่ ก็คือ สี่สิบห้าส่วนสี่ ตัดทอนกันนะคะ ห้า กับ สี่สิบห้า ตัดทอนได้ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่สิบห้า สี่ กับ สี่สิบแปด ตัดทอนได้นะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่สิบสอง เป็น สี่สิบแปด ก็จะเหลือ สิบสอง คูณ เก้า ส่วนด้วย หนึ่ง คูณ หนึ่ง สิบสอง คูณ เก้า เป็น หนึ่งร้อยแปด หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง ตัวส่วนเป็น หนึ่ง เราจะไม่เขียนนะคะ ดังนั้นพื้นที่ของสนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตร ต่อไปค่ะ ผู้รับเหมา คิดค่าหญ้า และค่าปูหญ้า ตารางเมตรละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ดังนั้น ทวีต้องจ่ายเงินให้ผู้รับเหมา นำพื้นที่นะคะ หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตร คูณด้วยค่าจ้าง หนึ่ง ตารางเมตร ซึ่งก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ หนึ่งร้อยแปด คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ หน่วยเป็นบาทนะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ บาท